Layer คืออะไรเดี๋ยวทำความเข้าใจก็จะเข้าใจนะอธิบายไปอาจจะงงๆทำจริงเลยครับ ตรงนี้แหละครับ พิมพ์ LA นะ LA ครับ
LA
Space Bar ภาษาไทย ทีนี้ ขยายนิดนึงครับที่ default มันจะเล็กๆหน่อยดึงมุม เนี่ย แล้วก็ขยาย line type color line type line weight ขยายนิดนึง แล้วก็ name นะ name มันก็โอเคแล้ว color line type line weight
ครับอาจารย์
ทีนี้ default โปรแกรม จริงๆมันจะมีอยู่ประมาณ 0 กับ depth point อ่ะแต่อันนี้ที่เรา มีเพราะเราไปก๊อปมาเมื่อกี้มันเลยติดมาด้วย ไม่เป็นไรเราสร้างใหม่ วิธีการสร้าง layer นะ คลิกขวา ที่ว่างๆนะ มันจะมี new layer ครับ พิมพ์ปกติแล้วจะตั้งชื่อตามชิ้นงานนะ สมมติอันนี้เป็น ถ้าเปลี่ยนชื่อก็ rename นะ
ครับ
ชิ้นงานปกติจะชื่อว่า main นะ n หรือว่าชื่ออะไรก็ได้ตามที่เราจะต้องจะตั้งเอารวมๆก็คือ main เอาใหม่ เส้นปะก็ hidden นะ หรือจะภาษาไทยก็ได้นะ Hidden แล้วก็ Center อ่ะ เป็น Dimension คือเส้นบอกขนาดนะ แล้วก็จะมี Title Box อันหนึ่งที่ จะต้องตั้ง เสร็จแล้วอย่างที่บอกก็คือตั้งชื่อเสร็จ มันจะมี name แล้วก็ color นะ ให้การเขียนแบบบางครั้งอ่ะ ไม่ต้องมี layer เลยก็ได้นะ แต่ไหนๆก็เรียนแล้วเราต้องรู้ไว้หน่อยเนาะเพราะว่า บางที่ก็บังคับนะอย่างมาเขียนงานกับ ถ้าพวกทำงานกับพวกปตท SCG อ่ะ เขาค่อนข้างซีเรียสพวกนี้นะ แต่ถ้าเขียนงานทั่วไปรอบนอกที่ไม่ได้เข้า ในนิคม เข้าอุตสาหกรรมก็ไม่ต้องซีเรียสมาก แต่เราเรียนแล้วก็ต้องรู้ไว้ครับ ปรับสีครับ main ปกติอาจจะเป็นสี ขาวเบอร์ 7นะ จริงพวกนี้ไม่มีตายตัวนะแต่มาตรฐานผมเองอ่ะเราจะได้ไม่ต้องสับสนมันหนึ่ง อย่างสีเส้นปากก็สีฟ้าอะไรเงี้ยเส้น center ก็สีแดง ให้มันเป็นมาตรฐานตัวเองไปเลยครับ เส้น dimension สีชมพู อย่างเงี้ย title block สีเหลืองอะไรครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ดำมาหมดแหละครับ ตอนปริ้นแต่ตอนทำงานจริงเราต้องแยกสีให้มันหน่อย เพื่ออะไรเพื่อ น้ำหนักเส้นไง ต่อมา line type ตรงนี้ ก็จะมีที่ปรับตรงปรับอยู่2อันก็คือ hidden เนี่ยครับ กดเข้าไปครับ แต่ถ้าอ๋อมันโชว์เลยถ้าไม่โชว์ก็ต้องกดโหลด ก็เลือก hidden ครับกดโอเค center ปรับเพศของเส้นให้มันตรงกันครับ line weight ครับ ไอ้ตรงนี้ที่เราปรับ ความหนาของเส้นนี่แหละน้ำหนัก default อย่างที่บอกก็คือ ถ้าไม่ปรับมันก็คือ 0.25 นะ มันดูตรงนี้ได้นะเดี๋ยวปิดไปก่อน OP พิมพ์ OP ตามมาเลยครับ มันอยู่ตรง
ออกเลยใช่ไหมครับ
ออกก่อนดับปิดเลยครับ
พอ
ตรงไหนเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง ตรง user preference เนี่ย line weight setting เห็นไหมเนี่ย default layer เนี่ยมันก็จะ 0.25 จริงๆซึ่ง 0.25 เนี่ยมันหนาไป นะมันก็ไม่ค่อยใช้กันนะใช้เส้นชิ้นงานจริงประมาณ 0.18 ปิดไป เปิด Layer Property ขึ้นมาใหม่ครับ LA Main ก็เหมือนเดิม 0.18 Title Box 0.15 ก็ได้ครับ มี2อันเหรอ Title Box อันนี้ไม่เกี่ยว Hidden ก็ตั้งไปแล้วนะ 0.09 Dimension 0.13 ก็ได้ครับ Center บางๆนะครับ Center 0.05
ครับ ครับ
ไอ้เขียวๆเครื่องหมายถูกข้างหน้าชื่อมันนะ มันเป็นก็เรียกว่า D อะไร set current ของตัว layer นะ เวลาเราจะเขียนชิ้นงานไหนให้เราติ๊กชื่อนั้นนะ ปกติก็ขยับได้หมดอยากจะเปลี่ยนตอนนี้ติ๊กไปที่ศูนย์ก็ได้ครับ ดับเบิลคลิก โอเคปิดไปครับ อันนี้เราตั้ง layer มายังไม่ถูกเอาไปใช้งานนะแค่ตั้งมาใน database เราเฉยๆปิดไปครับ เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ ที่เราพิมพ์ LA ก็คือ Layer Property นะ แต่ตรงนี้เขาเรียกว่า Layer Control ครับ ขยายดูหน่อย ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะแต่ยังไม่ถูกไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน Layer มัน เดี๋ยวเราจะมากำหนด Layer ให้มันแล้วนะ ให้เรา เลือกวัตถุก่อนครับเนี่ย เส้น Dimension แล้วกัน ค่อยๆค่อยๆเลือก ง่ายสุดก็อยู่รอบนอกเลือกง่ายสุดแล้ว
เส้น dimension
เลือก dimension เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็น ตรงมันครับไหนเปลี่ยนเป็น dimension ตึงเปลี่ยนเลย คลิกตรงชื่อนะ คลิกครับตรงนั้นแหละ ทีนี้ ทดสอบด้วยการอย่างนี้ เราจะรู้ยังไงมันถูกจริงหรือเปล่า คลิกเข้าไปตรง layer control ครับปิดหลอดไฟครับ มัน ติ๊กตรงหลอดไฟ มันก็จะซ่อนเห็นไหม ปิดเปิดดูครับ ประโยชน์ของ layer ก็จะมีหนึ่งเนี่ย อย่างที่บอกถ้าอธิบายเป็นนิยามมันก็จะ งงๆแต่ถ้าทำจริงเลยมันก็จะเข้าใจไงใช่ไหม เนี่ยเอาไว้ซ่อน
แบ่งเป็น part เหรอครับ
แบ่งเป็น part เหรอครับ
ช่วยในการทำงานนะบางทีเราอยากจะ ข้อมูลมันเยอะใช่ไหม อันนี้ถ้ามันเตือนอย่างนี้ก็แสดงว่าเครื่องหมายถูกดันไปติ๊กอยู่หน้ามันไม่ยอมนะ อย่างบอก current layer เห็นว่าที่พูดไปตอนแรกเพราะนั้นต้องไปติ๊ก ไปเผลอ double click มันไง ติ๊กเครื่องหมายถูกที่หน้าตัวอื่นกันถ้าเครื่องหมายถูกอยู่หน้า layer ไหน layer นั้นไม่ยอมให้ปิดนะ
ครับ
เส้น center ด้วยเปลี่ยนแล้ว ประโยชน์ที่หนึ่งก็คือเนี่ยเอาไว้ช่วยในการทำงาน เส้นจะได้ไม่หลงไม่เยอะเกิน เวลาเขียนงานสักงานนึงนะครับ เขียนงานไฟฟ้าใช่ไหมก็ สมมติเทอะไรเงี้ยแล้วก็หนึ่ง layer single line ก็หนึ่ง layer line หนึ่งก็หนึ่ง layer อะไรเงี้ยจะทำงานได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้ก็ตัว center line ติ๊กเสร็จก็ปิดเหมือนเดิม ปิดไม่ได้แสดงว่าเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหน้า เส้นปะ แล้วลองปิดดู โอเค ที่เหลือก็คือ main นะ อันนี้ dimension นะ ถ้าไป double click มันจะ นั่นเลยเพราะฉะนั้นคลิกทีเดียวพอนะ main ทั้งขอบ เพิ่มมาหน่อยก็อันนี้ ISO view ก็ได้ ISO view ครอบมันแล้วก็เปลี่ยน โชว์ layer เหมือนเดิม ลูกกุญแจ ทีนี้ ถ้าเราลอง ติ๊กลูกกุญแจ มันคือการล็อกนะ ติ๊กไปที่ลูกกุญแจ main ก็ได้ครับลองดูนะ ปิดกุญแจ main ตรงนี้นะ สีชิ้นงานมันจะเข้มขึ้น เส้นนะ แล้วเราจะมีลูกกุญแจขึ้นด้วยอันนี้เราจะทำอะไรก็ ทำไม่ได้แล้วนะ ลบก็ไม่ได้ move ก็ไม่ได้ ลบก็ไม่ยอมนะเห็นไหมไม่ไปนะ ถ้าติ๊กลูกกุญแจปิด
ลบไม่ได้ ลบไม่ได้
ไม่ได้อ่ะเกากลับคืน มูฟไปไหนก็ไม่ได้เลยล็อก ประโยชน์ที่หนึ่งคือซ่อนใช่ไหมประโยชน์ที่สองคือล็อก ประโยชน์ที่สามคือ เอาไว้ในการปริ้นงานครับ ลองกลับไปปริ้นงานหน่อยนึง ไปที่เครื่องหมาย print Windows ปริ้นตรงโมเดลนี่แหละง่ายๆ Apply Preview สังเกต สี มันไม่เห็นตาม layer ที่เราตั้งไว้เลยเห็นไหม Shift Plot แล้วก็ Windows สีมันยังไม่ตรงนะอย่างผมเนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมสีชิ้นงานมัน 0.18 แต่ทำไมยังเข้มอยู่เพราะว่าต้องมาปรับตรงนี้คืนครับ รูปประแจเนี่ย ก็คือ ถ้าเรามี layer นะ ไอ้ lightweight ตรงเนี้ยจะต้องเปลี่ยนเป็น use object lightweight ให้หมด แยกกันนะถ้าเราเขียนงานด้วย layer เราต้องก็อ้างอิงจาก layer แต่ถ้าไม่เขียนด้วย layer ก็อ้างอิงจากสี ตอนนี้เรามี layer เราก็เลือกทั้งหมดเลยก็ได้4 5 ตัวเนี่ยกด shift ค้างครับ use object lightweight ได้เลย รูปประแจนะ เห็นไหม เปลี่ยนเป็น use object lightweight ครับมันจะได้หนัก มันจะได้อ้างอิงน้ำหนักเส้นตาม layer ของเรา Save and Close แล้วก็ Preview ดูครับ เห็นไหมเนี่ยมันตาม layer แล้ว ถ้าเมื่อกี้เราไป fix มัน โดยการเปลี่ยนสี นี่เขาเรียกว่า fix print นะมันจะ ไม่ตาม layer เราหรอก อันนี้พอเข้าใจประเด็นนะ ตั้ง
ครับอาจารย์
layer ก็คือ เลือกสีปริ้นได้ อีกอันหนึ่งที่จะต้องรู้ บางคนล่าสุดนี่เมื่อวานเองมั้งถามผม เปลี่ยน layer แล้วทำไม สีไม่เปลี่ยนนะ พุท layer เรา main เราสีขาวใช่ไหม สมมุติไปเผลอเปลี่ยนตรงนี้เป็น คลิกเดียวคลิกที่ตัวเส้น main ชิ้นงานก่อนครับ แล้วเราผมติ๊กไปเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย เราไปบังคับมันแล้วไง ตรงเนี้ยข้างบนตัวเนี้ยที่เมาส์ชี้เนี่ย มันไม่ได้อ้างอิงจาก layer เห็นไหม ทำให้
ครับ
น้ำหนักเส้นมันไม่ได้อ้างอิงจาก layer ไงเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น main เป็นอะไรแล้วแต่มันก็เลยไม่ อ้างอิงจาก layer สีขาวใช่ไหมมดง่ายๆเลยอยากเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสมมตินะ มันเปลี่ยนนะเห็นไหมง่ายๆเป็นสีอะ แต่เส้นนี้ไม่เปลี่ยนเห็นไหม ทั้งที่มันก็ชื่อ layer main
ครับ
เพราะนั้น มันไม่เลือกตรงนี้ไง by layer ก็เปลี่ยนเป็น by layer ซะ มีเครื่องมือหนึ่งที่ได้ใช้คือตัวนี้ครับข้างล่าง show line weight ถ้าติ๊กโชว์เนี่ยมันจะหนาขึ้นนะแต่นี่ มันไม่หนาหรอกเพราะว่าที่เราตั้งไว้มันบางไง ลองไปตั้งชิ้นงาน layer ใหม่ main ให้เป็นสัก 0.6 ก็ได้ จะได้เห็นความแตกต่างนะเห็นไหม หนาขึ้นมาแล้วตัวนี้ use object line weight บัตรปิดไป ลองเปิด use object line weight ตรงนี้ อยู่ข้างล่างนะ
ตรง
แต่ทางขวาหน่อย
ตรงไหนด้านล่าง
เครื่องมืออยู่ขวามือมั้ง
ดู
ตัวนี้ตัวที่เป็นขีด ข้างล่างข้างล่าง
ข้าง
ขวาข้างล่างขวา
เดี๋ยว
อ๋อหาไม่เจออ๋อเครื่องมือไม่โชว์
ครับ
คลิกตรงไอ้สามขีด เปิด line weight ออกมา
ขีดตรงสามขีดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ line weight อ๋อมองเห็น
ครับ
ครับ
มาแล้วเนี่ยลองเปิดดูครับ เปิดข้างล่างนะ
ครับ
ครับ
นี่ ปกติเขาก็จะไม่ค่อยเปิดหรอกแล้วแต่ บางงานนะบางงานก็จะเปิด ไหนเน้นอันงานไหนเน้นก็เปิดให้มันเข้มๆอะไรเงี้ย นี่ก็ปิดไปครับ สีเงินไม่ค่อยใช้นะสีเงินมองไม่ค่อยเห็นเปลี่ยนใหม่ สีขาวเหมือนเดิม เรื่อง layer ก็น่าจะประมาณนี้นะ ล็อกได้ตั้งสีได้ แล้วก็เปลี่ยน มีอันนึง layer เหมือนกัน ไอ้ dimension เห็นไหม
ครับ
มันมีทั้งสีชมพูทั้งสีเขียว จริงๆเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นมันไม่เปลี่ยนตามนะลองดู ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ มันไม่เปลี่ยนหรอก มันยังตั้งไม่ครบครับ dimension ลองดู
Dimension
Dimension
มันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนบ้างใช่ไหม เดิน layer dimension ลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดูนะเอาสีแดงมัน depth point สีเขียวเปลี่ยนไหม
ไม่
ไม่
มันไม่เปลี่ยนเพราะว่าต้องไปเช็คตรง dim style อีกอันหนึ่งครับ dim style เข้าไปเช็คตรงนี้ modify ตรงลายตรงเนี้ยเนี่ย color เนี่ยมันเป็นบังคับเห็นไหม แท็บลายเปลี่ยนเป็น by layer ครับ เทคก็เหมือนกัน
ไม่
ไม่
คลิกกันเลย close นะ
อ๋อ
เอา
เขียวแล้ว
เขียวแล้ว
ได้
บายเลย
อ๋อตั้งสีเขียวไง
ครับ
ครับ
สีแรกก็ได้ครับไม่เป็นไร
ที่ตั้งตาม layer ใช่ไหมครับ
ที่ตั้งตาม layer ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะ จริงๆสีเขียวเลยครับถูกแล้ว มีอีกอันหนึ่งครับที่ต้องเข้าใจ เวลาเราพอตอะสมมติ ผมจะไม่ให้มันโชว์ตัว dimension นะ กดพิมพ์ครับ โทษทีพิมพ์ LA ก่อน มันจะมี แท็บ plot อะ เลื่อนดูหน่อย อ๋อนี่ไงฮะพอตอยู่ตรงนี้นะ บางทีไปเผลอมือไปโดน อย่างเช่น dimension นะ ติ๊กให้มันขึ้นรูปแดงๆเดี๋ยว
ครับ
มันจะไม่ออก ลองพิมพ์ดูครับ Previous plot
ผมติ๊กไม่หมด
ผมติ๊กไม่หมด
ติ๊กเฉพาะ layer dimension นะ ติ๊กแค่
อ๋อ Layer
LA นะ layer ผิดอ่ะนั่นแหละนั่นก็ถูกแล้วนี่ เราลองปิดไปครับ
ผม
แล้วมันยังโชว์ กดพิมพ์ใหม่
เดี๋ยวผมเช็ค layer
เดี๋ยวผมเช็ค layer ครับ
คลิกที่ตัว dimension ก่อน อยากรู้
คลิกตัว dimension
คลิกตัว dimension
อยากรู้มันถูกหรือเปล่าใช่ไหมครับ คลิกที่ dimension เนี่ย แล้วมันจะขึ้นชื่อตรงนี้แหละ
ครับ
ขยายเต็มหน้าจอจะมองเห็น
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกแล้วนี่เอาทำไมมันพิมพ์ได้อยู่
พอร์ต
พอร์ต
อ๋อมันคนละไฟล์กันเปล่า Windows ใหม่ครอบใหม่ กด Previous Plot แล้วก็ Windows ครอบใหม่
แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม
แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครับ
กด Windows Windows ครอบ
ถูกต้องไหมครับหรือว่า
ถูกต้องไหมครับหรือว่า
ถูกแล้วครอบ area ที่ต้องการจะพิมพ์ครับ ครอบเลยครับ
ครอบไปเลยครับ
ครอบไปเลย
Apply
แล้วก็ preview
แล้วก็ preview
Apply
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 Preview แสดงว่าคนละรูปมันไปทำรูปบนเมื่อกี้ <laughs> มันจำรูปบนอยู่
ครับ
ครับ
เก็ตนะเรื่อง layer เนาะ น่าจะประมาณนี้แหละ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเบรก